สบายดีพี่น้องกิน พบกับซองบ่าวภูไทกับพี่น้องกินขัวชีนพี่น้องกับลูกชาย ไอ้จะให้กินน้ำพอป่ะ เอาที่ เล่นพี่น้อง เล่นน้ำ เปียกไหม แค่ แค่กินมั้งดู เนี่ย กินเนาะ กิน อย่าเฮ้ยอ่ะ อย่าเฮ้ยดื้อครับ ขัวชี แม่งขัว ต้มกระดูก เปื่อยๆเลย นี่กระดูกติดชิ้นนะยัง เกาเพนพี่น้อง
ก็คันนี้พี่นะเขาจะมึงหลาย ก็ คันนี้
เสียงฝนมาแล้วฝนตกพี่น้อง ตกมันมือ
โอ้
เลย
อืม
อันนี้ปอด ปอดมัน
ก็ช่องย่อบอกนี้
โดยโดยโดย
มึงก็จับ
ลูกใส่จะบ้าง
เพราะคันตานี่บ่ใหญ่มึงก็จับ
เบิ้งเดี๋ยวแล้วพูดแล้ว เดี๋ยวก็
หน้าตานี่
โดย ฝนก็มาแห้งพี่น้องเลยโอ้ เล่นเหือท่าพ่อไป
บ่
ไปเล่นเปียกท่าพ่อ แล้วพ่ออย่าเบิ้งก่อน
กูอยากเล่นเปียกอ่ะ
อืมหนาวป่ะ อืมหนาว
ที่แห้งแล้ว
แห้งเยอะ
โอ้ย พอ
ผักก็บ่มี
พอ
กินแบบบ่มีผัก
พอ
โดย
กินแก้วว่าพัก
เปื่อยครับอันนี้
โอ้พัก
จะอยากใส่ อยู่
อาจัว
แซ่บเลย
อาจัว
อยู่แค่ตัว
อะ
อืม แต่เต้นเต้นกล้องจิจวนจิมุน เฮ้ยนั่งฟ้อนกันแล้ว โอ้ กินน้ำกับฟอนน้ำใส่ เลือกพักเนาะ นี่จิเตือนจิเตือนลูกมันชันมันชันเป็นนายลายตาเป็นลายตาลูก มันเตือนจิเตือน นั่งลง นั่งของ นั่งเออนั่งกัน เออ กินบ่ถนัดแล้วบัดลูกชายนั่งนำ มันสิย่อยเข้าตาไปแล้วบัด แจ่วสิย่อยเข้าตาอยู่
อืม เขาต้องใจแก้ว
อืมเอาบ่แซ่บแล้ว
เจ็บไปยัง เจ็บไหม เจ็บอยู่
โดยแซ่บ กระดูกนะ
จะกินนะ
เอาเลยเอาสิ มานั่งกินที่นี่นั่งกินเออ
จะกินนั่น
เดี๋ยวจะพอให้ดอก เลือกเอาเลยมีบ่อ๋อทำเลือกเอากินเอาเจ้า เปื่อยเนาะ
ปลาวาน
แซ่บบ่อืมแซ่บมาเข้ามาพอจับน้ำนัวฮะ แซ่บบ่โอ้แซ่บโอ้ใส่กินนะกินลูกกินอืมหิวเขา อืม กินน้ำต้มมันนัวเลยพี่น้องน้ำต้มมันน้ำซุปมัน โอ้แล้วกินข้าวเด้อกินลูกกินอืมยังไงไว้ ไงไว้ แซ่บแท้อ๋อไม่แซ่บลูก เขาจัดพอตอนต้มไหมเมื่อเมื่อเมื่อจะบอก ดื้อที่นอ ครับอ่ะ
อืม
<laughs> เอาเอาจีนใช่นะ เออกระดูกมัน กระดูกมัน มากิน เอาจีนใช่นะมันจีนแล้วบอกกระดูกทำไมแล้วบอกกินได้พี่น้อง คน บ่ธรรมดา กลางมันเดียวก็บ่ได้
หมอไม่เหนื่อยอะไร
ได้พอให้นี่เนื้อมัน นี่เนื้อมันกินลง เดี๋ยว
อืมแบบคน
ยังดู
แบบคน
แซ่บลูกอืมแซ่บแซ่บ เอาน้ำตุ้ม กินหลาย อันอันหม่องเชิญนะ
แบบพวก ไอ้ที่กินนี่เหรอ
กินแล้วขอขอใช้น้ำเยอะ
เออ
จำนัวๆมันจะบ่ เราอิ่มเรากิน
เออบอกยังไม่กินข้าว
ยังลูก
โอ้ยังไม่กินข้าว
เอามากินข้าวนะพอกินข้าวเลย
อืมไม่กินข้าว
พอจำเจียวจำเจียว
เจ้าเจ้าเจ้าที่
ในหมอมีอยู่บ่
นี่ ไม่ลายมือ
ยังใส่ในหมอมีอยู่บ่หมดแล้ว หมดแล้วน้อยเดียวนะ เหลือแต่กระดูกมัน นั่นแหละต้มกระดูกมันนะพี่น้องนะ มันจะต้มยังต้มกระดูกกิน กระดูกงัว แต่บุญห่อเขา แต่บุญห่อข้าวสากพี่น้องกระดูก อย่าผิดเด้อลูกอย่าผิดเด้อ นะกินกระดูกบ่ได้บ่ เอาอยู่เขา
เอา
กินบ่
อืม
ใช้น้ำซุปบ่ มาพอป่อนมั้ย
อะไร
เอาเยอะ ผลไม้แล้วพี่น้องเว้ย
เพราะกินแล้วมันเอาไหม
โดย
เอาไหม
มันหมดแล้วลูก น้อยเดียวนึงเดี๋ยวพอกินให้
นี่ใจ ยายยุไอ้เมื่อนั้นมัน
คนคนเลือกกินไม่เอา คนเลือกอาหารแต่หนึ่งบ่กินนะ
คือยังตับมันเหรอ
แซ่บบ่
เป็นอะไรมั่งเอง ยายเป็นตัวนี้เองนี่ โอ้ โอ้
อ้าวเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง
บา
เอาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อเป็นกำลังใจช่องบ่าวภูไทเนาะ
ย บ๊ายบาย
เอาหน้าพ้อกันคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบา
บาย
ย